สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับผม ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้กับโตโน่ภาคิน ซึ่งว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงจากฝั่งไทยสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และก็กลับมาที่ฝั่งไทยอีกครั้งหนึ่งสำหรับโครงการในครั้งนี้เพื่อเป็นการระดมทุนหาเงินสนับสนุน สอง โรงพยาบาลฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว ฝั่งไทยได้แก่โรงพยาบาลนครพนม ส่วนฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้แก่โรงพยาบาลแขวงคำม่วน ซึ่งต้องบอกว่ายอดบริจาคได้ไปมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาท และหลังจากนี้ครับ ผมได้นำคอมเมนต์จากพี่น้องชาวลาว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว กับโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ และนี่คือความรู้สึกจากพี่น้องสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ไปฟังกันเลยครับ ท่านแรกจากพี่น้องสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ เขาบอกว่าขอให้เขามีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ภารกิจนี้สำเร็จด้วยความปรารถนาดี ขอให้โชคดีมากมาย คนลาวเข้าใจว่าคนไทยมีดราม่ามากมายเกี่ยวกับโตโน่ แต่สำหรับเงินที่แบ่งไปช่วยเหลือโรงพยาบาลของลาว คนลาวแทบอยากจะกราบขอบคุณจริงๆ เพราะช่วยชีวิตคนลาวได้เยอะ และเงินจำนวนเท่านี้ โรงพยาบาลลาวไม่เคยได้รับมากเท่านี้มาก่อน มันต่อชีวิตคนลาวได้จริงๆ และคนลาวส่วนใหญ่ต้องขอขอบคุณโตโน่ และขอบคุณคนไทยที่โอนเงินมา ทุกคนที่คนลาวต่างรู้และเข้าใจทุกบาททุกสตางค์ก็มาจากคนไทยที่ช่วยเหลือ ท่านต่อมาบอกว่าระหว่างนั่งทำงานเลื่อนเฟซไปเจอเพจสดจากผู้ปกครองมารวมตัวกันต้อนรับคนไทยที่มีพรสวรรค์ว่ายข้ามแม่น้ำโขงได้เพื่อระดมทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลของลาว และนักแสดงคนนี้ก็มีทักษะที่หลากหลาย อุทิศตนเองเพื่อสังคมลาวและไทย ท่านต่อมาบอกว่าขอให้โตโน่สู้เว้ยประสบความสำเร็จแล้วและก็ปลอดภัย ท่านต่อมาบอกว่าอยากย้อนเวลากลับไปจัง น้ำของประเทศลาวและประเทศไทย ฉันเคยว่ายน้ำทั้งสองจุดของแม่น้ำโขง ท่านต่อมาบอกว่าขอให้พระคุ้มครองโตโน่และทีมงานปลอดภัยด้วย ท่านต่อมาบอกว่าแค่ว่ายน้ำไม่เป็นไรหรอก ขอให้โชคดีชัยโย ท่านต่อมาบอกว่าคิดดีสร้างดี ทุกก้าวต้องสำเร็จต้องชนะทุกก้าวสำเร็จตามเป้าหมายเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าจัดไปเลยโตโน่ทำดีเพื่อสังคมทำดีแล้วเกิดประโยชน์ต่อคนส่วนใหญ่ นั่นแสดงถึงความเมตตาของคุณสู้ๆท่านต่อมาบอกว่าคนดีๆแบบนี้ควรให้กำลังใจให้มาก มาร้องไห้กับความสำเร็จของเขาสู้ๆท่านต่อมาบอกว่าตัดสินใจได้ดีปลอดภัย โตโน่ภาคิน ฉันชอบคุณ คุณยอดเยี่ยมมาก ท่านต่อมาบอกว่ามาถึงชายฝั่งลาวและชายฝั่งไทยได้อย่างปลอดภัย ท่านต่อมาบอกว่าสุดยอดมากโตโน่ น้ำใจของคุณเนี่ยหล่อมาก ท่านต่อมาบอกว่าขอชื่นชมโตโน่ภาคินกับภารกิจข้ามว่ายแม่น้ำโขงเพื่อระดมทุนช่วยโรงพยาบาลทั้งฝั่งไทยและก็สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งมียอดทะลุมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ขอบคุณโตโน่และทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ครับ ท่านต่อมาบอกว่าคิดดี ทำดี และปลอดภัย ท่านต่อมาเขาบอกว่าดีใจด้วยกับโรงพยาบาลทั้งสองประเทศ ท่านต่อมาบอกว่าลาวและไทยเป็นพี่น้องกันสู้ๆ ท่านต่อมาเขาบอกว่ามาทำเพื่อความสำเร็จ ท่านต่อมาเขาบอกว่าขอให้พระเจ้าคุ้มครองโตโน่ ท่านต่อมาบอกว่าอยากให้รัฐบาลลาวส่งเรือติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน เพราะผลประโยชน์นำมาสู่พี่น้องชาวลาว ขอแสดงความยินดีด้วยกับโตโน่ ท่านต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นการว่ายน้ำที่ดีไม่ว่าจะถึงฝั่งเร็วหรือช้าแค่ไหน ท่านต่อมาบอกว่าโตโน่นายเก่งมาก เคยว่ายน้ำข้ามเกาะมาก่อน เพื่อระดมทุนให้สัตว์ทะเล ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร แต่วันนี้เขาก็ทำได้โอเค ท่านต่อมาบอกว่าสู้ๆเด้อไอโตโน่ ท่านต่อมาเขาบอกว่าความอดทนและความมุ่งมั่นเป็นสิ่งที่ดีสู้ต่อไป ท่านต่อมาเขาบอกว่ายินดีด้วยกับคุณโตโน่ ขอให้คุณประสบความสำเร็จตามเป้าหมายในทุกสิ่งทุกประการ ท่านต่อมาบอกว่าฉันเชียร์โตโน่ ท่านต่อมาเขาบอกว่าขอสดุดีนักสู้แห่งหัวใจ ท่านต่อมาบอกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมถึงว่ายน้ำเพื่อบริจาค แต่คุณทำได้อย่างสุดยอดมาก ท่านต่อมาเขาบอกว่าฉันอยากไปว่ายน้ำเป็นเพื่อนเขา ท่านต่อมาบอกว่าสู้ๆนะ ขอให้กำลังใจสู้ๆโตโน่ ท่านต่อมาบอกว่าพระเอกคนนี้สู้ๆ และท่านสุดท้ายบอกว่าสาธุ ขอให้คุณพระคุ้มครอง ขอให้ราบรื่นในทุกๆอย่าง และสุดท้ายนี้แอดก็ต้องขอขอบคุณโตโน่มากๆครับ ที่ทำเรื่องราวดีๆ ให้กับพี่น้องชาวไทย และพี่น้องจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจากหัวใจ โตโน่ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนช่วย ขอบคุณครับ